เคยได้ยินมาว่า เราสามารถสร้างรายได้จาก Reward Program บน Canvas ได้ด้วยนะ แต่ว่าต้องทำยังไงบ้างน่ะเหรอ
ไม่ต้องกังวลไป ทีมงานจะมาอธิบายให้ฟังในวิดีโอนี้เองค่ะ อันดับแรกมาดูเกณฑ์ในการเข้าร่วมกิจกรรมกันก่อนค่ะ ข้อแรก คุณจะต้องอัปเดตเว็บตูนอย่างน้อย1ตอนภายในเดือนนั้น และตอนที่อัปเดตใหม่จะต้องเป็นเนื้อเรื่องไม่ใช่ภาพเดี่ยวหรือภาพประกาศ ข้อที่ 2 ต้องมีจำนวนผู้เข้าอ่านอย่างน้อย 20,000 ครั้งในเดือนนั้นๆ และข้อสุดท้ายต้องมีจำนวนไลค์มากกว่า 1,000 ครั้งในเดือนนั้นๆ ค่ะ
แค่นี้ก็เข้าร่วมได้แล้วเหรอ
ใช่ค่ะ
แล้วจะได้เงินรางวัลเท่าไหร่กันล่ะ
สามารถเช็ครายละเอียดทั้งหมดได้ที่แดชบอร์ดบน Canvas ของคุณเลยนะคะ ทีมงานกำลังเตรียมกิจกรรมอื่นๆ ให้ Canvas Creator ของเราได้เข้าร่วมสนุกกันอีกมากมายเลยค่ะ มาสร้างสรรค์เว็บตูนแล้วเข้าร่วมกิจกรรม Reward Program ที่ LINE WEBTOON Thailand กันเถอะ ฝันของคุณอยู่แค่เอื้อม เผยแพร่ผลงานบน Canvas เลย